เก้าอี้ไม่พอนะ
เอ้ย พวกเราทุกคนต้อง เท่าเทียมกันหมดเว้ย
โอเคนักเรียนทั้งหมดความเคารพ
ครับ
นี่ลา
คุณคุณครูมา
ข้างบนเดี๋ยวต้อง
เขาไม่เมาเขาเบื่ออะไรพี่
เขาบอกไอ้เหี้ย
โอ้ตามทันอยู่แล้วเห็นเมาอย่างนี้ตามทันแน่นอน โหลสวัสดีค่ะ แบบไม่ใช่อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ ตอนนี้ตอนไหนวะ
ขอดูหิขอดูหิมึงค่อยดูไอ้สัตว์ใจเย็นๆเพิ่งจะไลฟ์เอง เพิ่งจะไลฟ์เองคนดูแค่ร้อยไอ้สัตว์
ใส่เลย
จะไปให้ทำไม ขอยืมเขียงกับมีดนะครับ เขียงกับมีด
หั่นเนื้อ เนื้อเนี่ยเนี่ยเนื้อครับเนื้อเนื้อครับหั่นเนื้อครับหั่นเนื้อครับ อ่า เนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาเอาเช็ดเช็ด
ดูแล้วที่นี่หอมเขาใส่ใบนั่น
พี่ต้องถ่ายไปแล้วถ่ายแล้ว เขียนไว้แบมือ
มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ ถามเยอะไอ้เหี้ย
ชอบ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับน้อง น้องออย หีโบครับ
ค่ะ
เฮ้ยน้องออยน่ารักนะครับน้องออยน่ารักนะครับต้องบอกงี้นะครับว่าสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะกดแชร์ สำหรับใครที่แชร์วันนี้อ่ะออย ไม่ได้อะไรเลยครับไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ใช่
ใครแชร์กูให้ห้าร้อยสิบคน
มาผมแชร์คนแรก
เฮ้ยทุกคนรีบแชร์
แล้วผมแชร์แล้ว
ห้าร้อยบาทสิบคนไอสัตว์กูว่าหมื่นอ่ะ
ฮะ
โอ้ยมึงอย่าทำถ้ากูไม่สั่งอย่าทำ
ทำแข็งเลยลุง
สวัสดีทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ครับ
นี่ถ่ายคลิปก็
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูไลฟ์อยู่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวเสียงดัง
ต้มต้มต้มได้ตรงไหน เฮ้ย
เอาเลยพี่เอาเลย
ไอ้ไปเอาในตู้เย็นให้หน่อยไปไปเอาตู้เย็นให้มันก่อนเอาในตู้เย็นให้มันก่อน
เอาที่น้ำท่อมเหรอ
เอออยู่ในตู้เย็น
ลุงคนละสูตรกัน
อ่าเนี่ยเนี่ยทำได้หมดเลยครับเนี่ยเตาแก๊สกูอยู่นี่
ผมมีผมมีเตาเตาเตา
มึงอย่ายุ่งอะไรกูนักหนาไอ้สัส
ใจทุกใจ
ไอ้เหี้ยการที่มึงจะมีเมียแบบเย็ดเก่งมันไม่ได้หมายความว่ากูต้องโอเคกับมึง สวัสดีครับน้องออย แล้วก็อันนี้อยู่กับออยรอยจูบครับแล้ววันนี้เราจะมา เราจะมาทำคอนเทนต์ไปวัดครับ
มาไหมอ่ะ
อีออย
อย่าเลยอ่ะ
อีออยอู อ่ะ เอาง่ายๆแล้วกันครับว่าออยรอยจูบมาเราจะไม่ทำคอนเทนต์แบบธรรมดา
คืออะไรอ่ะ
ถ้า โชว์ได้เราก็จะทำ
เอาเลยไหมล่ะไอ้คนดูน้อยคนดูน้อยพันเอง คนดูหมื่นก่อน
ก็
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะทุกคน
มึงก็แชร์ดิเฮียแชร์แล้วก็ อยากดูอะไรเดี๋ยวค่อยดูใจเย็นๆเออ
อย่าให้ดูหมดเปลือกเลย บอกน้องออยค่ะค้างคองอ่ะ
เฮ้ยด่าได้เลยด่าได้เลยเออไอพวกนี้
อะไรเหรอ เหรอ
ไอพวกเฮียนี่แม่งชอบซาดิส
ใช่เหรอ
นัดนัด
ลุงชอบปะล่ะ
ใช่ไหม
เออ ทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ครับ
สวัสดีค่ะ มารอคนขึ้นเรื่อยๆนะคะ
พี่ออยอะไรวะ
มีทอมเปล่า ออยตบหัวลุงงอกให้ดูหน่อย
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวครบหมื่นปุ๊บ
อ่ะทำเลยทำเลย
อีออยอีออยจะตบหัวแล้วแบบมันจะคางแบบ เอ้ยลุง
เอาจริงเหรอ
ทำแรงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเออ กดแชร์ดิไอสัตว์กดแชร์
มันดึกแล้วหรือเปล่า
เออมันดึกแล้วมันดึกแล้วมันดึกแล้วเอ้ามึงก็ผ่อนเสียงลงบ้างดี
อร่อยอร่อยพี่อร่อย
ลองไหมครับ
นี่
อันนี้อันนี้ผสมอะไรบ้างครับ
พี่เล่นพี่เล่น
เดี๋ยวขวดใหม่
ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว
ลองลอง
เอาขวดใหม่
เอาแก้ว
ขวดใหม่
พี่ไม่ผสมดิเอาทิ้งเลย
พี่พี่ต้องหาย
ไม่เคย
ไม่ได้เขาเป็นโควิดมาแล้ว
เอาไหม
กดแชร์ครับ เดี๋ยวเราจะมาสนทนาธรรม
ว่ามันกินกับ
เราจะมาสนทนาธรรมกับน้องออย น้องออยครับเดี๋ยวลุงโทนี่จะพาไปสนทนาธรรมกับพระมหาสมปองพระมหาไพวัน ไปสนทนาธรรม
ลองกินดู
กระแสเขามาเราก็ต้องไป
ลองกินไปล่าสุด
ใส่ชุดขาวห่มขาว
ไม่เป็นไม่เป็น
เข้าใจไหมลูก
เดี๋ยวลองดูพี่ลองของ
เลยดิ
เราต้องทำลูก
ไม่เหมือนที่ไหน
เราต้องเอากระแสพระอาจารย์ท่าน พระอาจารย์ครับผมจะพาน้องเข้าวัดทำบุญ
อันนี้อันนี้สูตรไหนพี่
นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้กดแชร์ครับ
น้ำตาลสดชามะวาโค้ก
ครับ
แล้วก็ใส่ฝาเทา แต่มันทุกอย่าง
ลุงลุง
บอก
ข้างบ้านเสียงดังเดี๋ยวกูบล็อกไอสัตว์เดี๋ยวกูบล็อกเดี๋ยวกูบล็อกอย่า
ฝาแดง
เออ
มันไม่หวานเหมือน
พี่เล่นเต็มแก้วต้องเต็มแก้วแล้ว
ก่อนที่ฝาแดงแบบเปลี่ยน
โมมาโมมา
ลองดูลองดูก่อน
ไม่
ปกติเขาจะกินเหล้าแล้วก็ท่อมตาม
ไอ้แก้วช็อตอยู่ไหน
ทุกวัน
ไอ้แก้วช็อตไหน
มันมันจะมันจะนิ่มคอเลย
อันนี้ผมกินอันนี้
มาคุณน้องสองคนมาส่งเด็กเนาะ ก็เลยมาคุณน้องสองคนมาส่ง
แฮช
ครับ
ไม่ให้เราดีกว่า
you take here ให้มึงอะ
ยังไง
มึงเป็นอะไรมึงพูดอะไร มึงพูดอะไร
ยังไม่ได้พูดเลยลุง
ไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
นี่สี่
พรุ่งนี้เราจะทำคลิปนะครับไล่ล่าท้าหี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่ชอบใช่ไหม
สวัสดีครับทุกคน
ใกล้ๆนะ
หมอยผมกับผมลุงสีเดียวกันมึงอย่าเทียบแบบนั้นไอ้สัตว์ จับตูดออยที่โอไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันไม่สุภาพครับมันไม่สุภาพเขามันไม่สุภาพกูพูดแล้วกูพูดแล้วอย่าทำ ถ้าเกิดบอกกูจับหีอ่ะได้ไอ้สัตว์เออ สวัสดีทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ครับใครเข้ามาแล้วกดแชร์ตัดพันเจ็ด น้อยเกิน
น้อยเกินเนาะ น้อยเกิน
น้อยเกินนี่ครับอยู่กับการลินครับ แล้วก็อยู่กับเมียครับ ที่เป็นกระแสคือเอาคีย์บอร์ดตบหัวผัว แล้วก็ดัง เออแล้วอยากดังกว่านั้นไหมครับ เอาขวดนี้เลยครับ เออ อ่า นะครับ แล้วเราอยู่กับช่องนี้ครับ
วัสตูดิโอ วัสตูดิโอ
ยอดกด sub เท่าไหร่ครับ
กดทับสามล้านค่ะ
สามล้านคนดูเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นค่ะ
ภูมิใจครับ
นี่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 
ครับผม ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่า เรารักครับ
เรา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 
งอนงอนงอน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงความรักทำคนตาบอด แรกมาคือไม่ไม่
จูบปาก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 
ไม่มาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้ไงคือนั่ง
มันมันรักกูมันจูบปากกูทีละออย
ใช่เหรอ
อืม
มอเรามอเราเสียเมียเมียเด้เนี่ย
เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม
ไปเยอะ
ใจเย็นนะครับทุกคนใจเย็นครับได้ทุกคนครับกดแชร์สัตว์กดแชร์ เฮียเฟซกูจะบินไหมเนี่ย
พี่บินสามสิบบัตพี่
นี่ลุงบอกให้ออยมาหาตอนกี่โมงนะบ่ายบ่ายสอง
มึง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 ช้าเกินไปมากออย มึงช้าเกินไปมาก
นั่งตั้งนานแล้วนะ
ออย กูชอบคนนี้สักลายมากในผัวมึงคนไหน
เป็นผู้จัดการแป้ง
คนไหน
มาด้วย
คนไหน
ไม่มา
เอ้ย ทำเป็นเล่น โอ้ยถมน้ำลายปิ๊ด เนี่ยน่ารักมันสวย
สวยผิวมันอย่างดี
เฮีย
ถ้ามีนมอะไรลุงทำนมมันนี่จบเลย
นี่มันน่ารักมันน่ารักมันสวยมันสวยมันสวยมันได้เลยอ่ะ
แก้ผ้าเขาดูดิพี่
เออถอดเสื้อถอดเสื้อออกเลยถอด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 อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้เอางี้เอางี้ไม่ไม่ออกกล้องไม่ออกกล้องเดี๋ยวถอดหมดให้ดูหน่อยอ่ะ
ถอดหมดให้ดูเลย
อ่าถอดหมดเลยอ่ะอ่ามันไม่สามารถที่ออกอากาศได้นะครับ
เป็นอย่างนี้ไง
มันไม่สามารถออกอากาศได้ครับ
ต้องเป็นอย่างนี้ไงมันเหมือนเดิม
หึงอะไรเนี่ย
หึง
หึงเหรอ
หึงกู
ทำไมล่ะ
หึงกู เมีย
อ๋อเหรอ
อะไรฮะลูกน้องผม
เมียเมียเมีย
เย็ดกันยัง
เย็ดกันสามรอบ
หนูหนูขอเป็นหนึ่งในนั้นได้ไหมอ่ะ กูจะว่าตายสวัสดีค่ะ
มันเป็นมันเป็น
ยามาครับ ย้อมผมเหรอใช่ค่ะย้อมผมย้อมผม
เขาบอกว่ายอมยอมทรงผมอีสัตว์ เขาบอกว่ายอมทรงผมอีห่าอีห่าอ่านเป็นย้อมผม
ใช่ค่ะย้อม
เอ้ยแชร์หน่อยเดี๋ย เบาๆลูกกูตื่นมึงก็ไม่ต้องดูกูมึงก็ออกไปจากเฟซบุ๊กกูแล้วก็บล็อกกูออกไปคุย
เปิดไฟดูเปิดไฟดูเปิดไฟดู
หัวจะปวด
เปิดไฟดู มึงพอแฝดบอลมึงพอแฝดบอล
หีน้องออยชมพูมากครับเอา มึงไปเห็นตอนไหนเฮีย
มือความแฝดลงมา สวัสดีครับ ความแฝดแล้วแฝด น่าไกลมาก
เดี๋ยว สัตว์มึงอยู่เฉยๆแล้ว
บินไปจ้า อร่อยแน่จะทิ้ง
ไอสัตว์เคนน้อยร้อยลีลายสัตว์ก็มา
คืออะไร
คอนคอน
เย็นหน่อย
โอ้ ออยเอ้ย
ด้วยความเหี้ยของมันครับ
ออยมึงอย่าไอ้สั
จริงบ้านหนูเพิ่งดูพี่เมื่อสองวันก่อน
เอ้ย
โชว์แล้ว
นี่นี่นี่
หมด
ไม่ไหว
เย็นอย่างอยู่
อันนี้กูไม่ไหวจริงๆ
หมดนะมึงหมดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้สัตว์
ไอ้สัส นี่ก็ไป
เอ้ย
ต่อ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 
เอ้ยเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บให้ดูจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งทีนี้จุ๊บเหม่งเนี่ยเอ้ย
กูอยากชอบ
ต่อไปเราจะเป็นรายการเย็ดโชว์ครับ
โดดโชว์
คนดูเยอะคนดูเยอะ
ศักดิ์ศรีนางเตคนสั่งคนได้
เต้ต้องโดนไอ้สัตว์
เฟซบุ๊กครับ เฟซบุ๊กส่วนตัว
ยอดน้องมีห้องอาบน้ำไหม
ใช่จ้ะ
มีครับมีมี อืมเดี๋ยวไป หนู ไปพาให้พี่เขาไปอาบน้ำหน่อยลูกห้องนอนอ่าห้องอาบน้ำข้างล่างครับอืม
นี่เรายังไม่เปิดตัว
ตอนนี้นะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า
เฮ้ยดาว โอ้โห
ทุกคนจะจำได้
ดาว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 ใจเย็นๆลูกเบาได้เบา
ดาวก่อน
น้ำมันก็คือเรา
มึงน่ารักมาก
น้ำไม่ได้
มึงต้องอยู่กับกูไปตลอด
หนูกิน
เออรู้เรื่อง บอก เอฟ ซี ลุง
ลุง
มันคือเหล้าไม่มันคือ
ลุงไม่ได้
พิเศษที่แบบผสมแล้วผสมอีกผสมมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วถึงเอามากิน
น้ำหมักป้าเชง
สัตว์น้ำหมักน้ำหมักป้าเชงก็มา
ไม่มีขายแล้ว
เร็วเร็ว
เอางี้นะครับเราต้อง
นี่
อะไรนี่อะไรเนี่ยนี่อะไร
เฟซบุ๊กหนูอันเนี้ย
อ๋อเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กมึงแปดร้อยเฟซบุ๊กกูพันแปด
แปดโอ้โห
โอเคเอาอย่างนี้นะครับณเวลานี้นะครับถ้าเกิดดูไลฟ์สดกูแล้วเข้า Facebook กูเย็ดโชว์แต่ถ้าเกิดอยู่ดูในออยคือแบบเห็นแค่ก้น
เออ
เออมึงจะเข้า Facebook ใครก็แล้วแต่
เขาบอกเก้าเก้าสาธุสาธุ
บินละมะบินสมัง
พี่สว่าง
ไม่อ่านนะไอสัตว์โอ้ใจเย็นลูกเราเราก็แบบเนี่ยฮะอยู่กับน้องออยครับน้องออยนะฮะแล้วก็น้องน่ารักมากครับน้องน่ารักมากนะครับน้องน่ารักมากน้องน่ารักจริงๆครับน้องน่ารักมากครับเดี๋ยวเราจะมีการโชว์
เอาเอาเสร็จยังอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วไปนั่งอยู่คนเดียวด้วยไอ้สัตว์
ยำ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาเอาให้ยัง
ลุง
เอามาจากไหน
เอาของลุงด้วยเอาของลุงด้วยอันที่ยำแล้วอ่ะ
เขาเขานิ้วก้อยจริงไหมของลุง
ไอ้ทิวทิวทิวไปเอาตรงหลังคามาให้โอ้ยอีปอบจับไข่กู
แต่แต่จริงแต่แน่นอยู่
นั่นเหนือ
มึงจับไข่กูอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
ผมไปเจอพี่อยู่
ออยออยมึงจับให้นี่ดิมึงจับให้นี่ดิ
โถลุงเอาไม่บอกดีๆนะ
ไม่
โอ้ยไม่บอกดี
อ่ะตอนนี้เริ่มมั่วเซ็กกันแล้วนะครับหยอกหยอกหยอกครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ๆพี่ออยค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
อันแน่
โอ้ยอีออยอีปอบสีหน้ามึงออกอีสัตว์ผวงก็มาอีอ่ะ
โอ้โหก็เรื่องของผัวดิพี่
เออ
แต่ขาวเนาะขาวมากเลยอ่ะ
ผมดูราคา
หลังคาเนี่ย
ไม่อยู่ประเทศไทยมานาน
ฝั่งนี้เหรอ
เนี่ยฝั่งเนี้ยมันเป็นถุงพลาสติกเหน็บอยู่
น้องให้ลุงพูด
อยากมีลูกคนหลังต้องทำไงอ่ะ
ซี่กันครับไอ้
นี่นี่อยากได้อยากอยากได้อะไรวะอยากมีลูก
ไปนั่ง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 ลูกไปนั่ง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 
กูไปนั่งดูได้ป่าวะ
จะเป็นผู้ชมที่แสนดีจะเป็นผู้ชมที่แสนดีพี่ฮัท
มาเลย
ดูแบบไลฟ์เลียวอ่ะครับ
ยินดีต้อนรับเลยสัตว์
อ่าตอนนี้เหล้ายาปลาปิ้งไม่ค่อยสนใจกันแล้วครับแล้วก็จะซี่กันแล้วครับ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงครับงงมากครับ
แหม
ปามปาม
ร่วมด้วยไม่ได้
ปามเอาบุหรี่ให้ลุงหน่อย สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ลดแล้ว ลดแล้ว
รถครับรถ
แต่เจอลุงตัวจริงหล่อกว่าในรูปนะรูปรูปน่าเหี้ยมากเลยอะ
ไม่ถึงลุงเหรอ เออลุงก็หล่อเสมอ
เฮ้ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปเอารอยจูบเลยนะเขาแบบโชว์แบบรอยจูบเลยได้ไหมเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นตัว
รอยจูบอยู่ไหนสัตว์รอยจูบอยู่นี่ เออ
ได้ได้หน้ากล้องใช่ไหมหลังกล้องนี่คือ
ไม่รักเมียรักเมียรักเมีย เมื่อกี้มึงก็ยังเห็นอยู่ความรักทำให้คนตาบอด
พี่ผมหาสองฟังแล้วมันไม่เจอเลย
สรุปมึงแอบแอบตรงไหนวะ
กูไม่ได้แอบกูนั่งแค่วิปครีมกูว่าพิงกระติกนอน
โอเค เดี๋ยวพี่ไปหา
โอเคครับพี่
ลูกก็เรียกกู
เทเบียร์พี่หน่อยเทเบียร์พี่หน่อย
ไฮ มาไหนยักษ์
สวัสดีครับ เหมือนโก้ไอ้
เอ้ยเด็กปั้นผมครับ เด็กปั้นผมครับ
ปั้นแล้วก็ทุบทิ้ง
เด็กปั้นครับ เด็กปั้นผมครับ เด็กปั้นครับ
สอบมวยอย่างมือแล้ว
ครับผม
ย้
ไม่เอาออกสื่อไม่ได้ครับ สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวขอลงก่อนครับ เดี๋ยวไปไลฟ์ใน ติ๊กต๊อก ครับ